สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมกับอาจารย์เดียที่จะทำนายในศาสตร์ของ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคม มาดูกันนะคะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ
ความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ
สำหรับคนมีคู่ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เป็นไพ่ใบไหนลุ้นๆนะคะ
เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ The Death นะคะ ชาวราศีเมษเดือน
พฤษภาคมมีเกณฑ์สูงมากที่ตอนนี้ปัญหาที่มันคลาคาซังหรือรุมเร้าเราเนี่ย
ทำให้เรามีความรู้สึกอ่อนล้าทุกข์ใจหมดกำลังใจ แล้วก็มันมีความเป็นไปได้สูงถึงการเลิกลา โดยเฉพาะคนที่คบกันมาแล้วมีปัญหาระหองระแหงกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในขั้นตอนของ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลุกรุ่นหมดเหมือนภูเขาไฟกำลังระเบิด แล้วก็มันกำลังที่จะจบลงไปดังนั้นเนี่ยอาจารย์ให้ พยายามที่จะมีสติสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ่อยๆ แล้วก็ ก่อนจะตัดสินใจอะไรคิดก่อนทำคิดก่อนพูด แล้วก็สิ่ง
ที่เราจะตัดสินใจนั้นเนี่ยก็จะทำให้
แม้ว่ามันจะทุกข์ก็ตามแหละ แต่มันก็จะทำให้เกิดสิ่งดี
เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ คนมีคู่เดือนพฤษภาคมในช่วงเนี้ยก็
ทำใจอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็คิดซะว่า
ไม่มีอะไรที่เป็นของเราตลอดไป
ดังนั้นหากจะต้องสูญเสียก็
ไม่เป็นไร
ลุกขึ้นสู้ใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา มันก็จะทำให้เรามีความสุขได้ คิดบวกเข้าไว้สบายใจไปกว่าครึ่งค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดดอกจัน สาม สาม หก สอง หนึ่ง แล้วก็โทรออกทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วว่าเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะสำหรับคนโสดประจำเดือนพฤษภาคม เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ คนโสดชาวราศีเมษเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความ